จิมกระป๋อง
มึงเดินไปดูดิเฮ้ยที
สาวชักไม่
พี่ไหมเขาไปดูพี่ไหมเดินไปดูพี่ไหมเดินไปดูเร็ว
ชักกระเป๋า
ไอแบตเตอรี่ต่ำไอแบตเตอรี่ต่ำ
ยังว่ามึงก็ได้เอา
ใช่อะ กลาง
มึงก็เลย
เอ็มตาย
ตายตายเหรอตายเหรอ
มันล็อกยังมันล็อกยังอยู่
มันเจ็บมันเจ็บ
แตก
ตายตายตาย
ตลอด
ข้ามดีข้ามดี
ไอคิวคิว ไอ อ้อยอ้อยไอพัด โอ้ชื่ออะไรวะ
ดู
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า
บูด้า
มันตาย
บูด้าเฮ้ยไม่
มันเด็ดมันเด็ดกลางกลางกลาง
เฮ้ยไม่ไอ้ไม่ตายมัน
โอ้
โอ้ you know โอ้
I love the bed.
เฮ้ย กลางเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามั่วมันเข้ามั่ว
เฮ้ย
โย you ultimate ใส่ไอโอ้โด you know โอ้
บ้าเกิดนิดเดียว
โอ้ you โคตรกากเลยโอ้โคตรกากเลย
ไอ้บ้ามันยืนห่างๆเพื่อนไม่ดีเหรอ
โอ้
เขาไม่ let's go
ดึงตัวอะไรมาก็ได้
โอ
โอ้
โอ้
เฮ้ยเข้ามา
you know stack 23
เล่นชั่วโมงชั่วโมง
เฮ้ยเล่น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  go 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 go
โอ้ยเฮียโอ้ยโอ้
เอ้ากูซาไป
โอ้ I'm ping I'm ping I'm ping โอ้ ping
ตายตายตาย
สวยสวยสวยโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยกูขามันกูขามันกูเป็นคน
เลยอะ
N N N
ขามัน
เฮ้ยล่างไอ้เหี้ยล่าง
หยุดอยู่หยุด
ตะล้นมา
เหี้ยเนี่ย
อ๋อเด็ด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 
I love you นะ
อยู่หลังเอ็ม
I love you
I love you
ไอ้เดี๋ยว
มันตะล้นตะล้นตะล้นไอตะลิ้นตะโบ
Let's go bro
เออไอ 2
ดึงมา bro
2 0
ดึงมา bro
โอ้ยแม่
โอ้ bro พี่ชาย
เฮ้ยฟิกเกอร์เออ
ไอ ตะมวยตะมวยชักเว้า
โอ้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 
เร็ว
เอาเลยเอาเลยกูแล่นมาแล้ว
โอ้
มันจะกูหาแม่มึง
โอ้
กูเกิดกูเกิดกูเกิด
บักครัวเอ้ยใครโดนมั้งหายาอะไรเราเหี้ยอะไร
สัญญาท่าน
กูเกิดกูเกิด
แอมแข็งแอมแข็ง
คิวเล่นใต้
โอ้จบโอ้
โอ้
ไม่มีประโยชน์เลยไอ้มาเคลียร์บนไหม
เอ้ย ขวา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 พี่ไมค์เคบนโอ้โห
จิบหายอ่ะ
โอ้โอ้ you did ดักก่อนโอ้โอ้ you know โอ้ you know โอ้ you โอ้ you โอ้ตาคิวโอ้ you know โอ้
ตายอย่างกากเลยยี่
โอ้ดากันดากันจบจบ